ฉันไม่อยากเสียเวลา กัดนิ้วให้เลือดออกเลย หยดเลือดหยดหนึ่งตกลงบนหน้าผากของกระต่ายตัวที่สองใช้เวลาไม่ถึงนาทีการเชื่อมต่อพลังเลือดสำเร็จฉันอุ้มกระต่ายตัวที่สองที่ตัวเล็กและอ่อนแอพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนเจ้าตัวเล็กจากนี้ไปเธอคือสัตว์เลี้ยงของฉันเซียวซิงหยูกระต่ายตัวที่สองตื่นเต้นมากหูทั้งสองข้างเปล่งแสงสีน้ำเงินอ่อนๆคอมพิวเตอร์พึ่งพาพลังงานนี้ในสนามรบพลังนี้ไม่พอแม้แต่จะทำให้ศัตรูรู้สึกคันอย่างมากก็แค่เป็นแบตสำรองให้โทรศัพท์ของฉันเราควรรีบไปแล้วเมื่อเราออกจากสถานที่นี้ไปอย่างสมบูรณ์บ่อน้ำที่ไม่สนใจเริ่มเดือดพล่านนี่คือที่ที่ฉันอาบน้ำเมื่อกี้และเป็นที่ที่ฉันทำสัญญากับกระต่ายหูไฟฟ้าภูเขาถล่มท้องฟ้าคำรามด้วยฟ้าร้องไม่หยุดลมกระโชกแรงราวกับฝีเท้าของอสูรกายที่เหยียบย่ำอย่างโหดร้ายต้นไม้โบราณในป่าถูกลมพัดล้มเงามืดขนาดมหาศาลพุ่งออกจากป่ามาถึงข้างบ่อน้ำนี่คือกระต่ายตัวหนึ่งมันตัวใหญ่โตออร่าน่าสะพรึงกลัวแต่หน้าตาดูซื่อๆเขาคือกระต่ายหูไฟฟ้าขนาดยักษ์ย้ายในความรู้ของมนุษย์ไม่เคยเห็นโทรศัพท์ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนที่แปลกกว่านั้นกระต่ายตัวนี้ยืนได้เหมือนมน จี อาร์ ท่าทางยอย เอส ที กระต่ายยักษ์ย้ายตัวที่สองขยับจมูกกลิ่นที่คุ้นเคยลอยมาจากข้างบ่อน้ำพร้อมกับกลิ่นของมนุษย์เขาคือแม่ของกระต่ายตัวเล็กนั่นแม่รู้สึกโกรธที่ลูกถูกพรากไปนี่คือความคิดในใจของกระต่ายยักษ์ย้ายตัวที่สองในตอนนี้กระต่ายยักษ์ย้ายตัวที่สองส่งเสียงคำรามดังก้องร่างกายพันด้วยสายฟ้าขนาดใหญ่หูทั้งสองข้างเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงระบายความโกรธในใจเห็นได้ชัดว่ากระต่ายยักษ์ย้ายตัวนี้เป็นสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่หายากในรอบร้อยปีในป่าแห่งนี้นักรบมู่หลงหยางซั่วกำลังต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งเซียวซินอยู่คนนั้นหายไปไหนกันตอนนี้เหลือเวลาแค่สิบห้านาทีก่อนการแข่งขันจะเริ่มเขาจะไม่ทิ้งการแข่งขันไปใช่ไหมมู่หลงซิงซิงกำลังวอร์มอัพก่อนการแข่งขันยืดร่างกายที่เพรียวบางและยืดหยุ่นผมสีขาวผมยาวราวกับน้ำตกไหลลงสู่พื้นพี่ชายลองโทรหาเขาอีกครั้งสิฉันโทรไปสิบกว่าครั้งแล้วทุกครั้งก็ได้คำตอบเหมือนเดิมขออภัยหมายเลขที่ท่านโทรไปอยู่นอกพื้นที่ให้บริการกรุณาโทรใหม่ภายหลังมู่หลงหยางซั่วดูหงุดหงิดมู่หลงซิงซิงยังคงนิ่งเฉยลองโทรอีกครั้งโอเคฉันจะลองโทรครั้งสุดท้ายมู่หลงหยางซั่วหยิบโทรศัพท์ออกมากดโทรหาหมายเลขของฉันคราวนี้มู่หลงหยางซั่วได้ยินคำตอบที่ต่างออกไปขออภัยหมายเลขที่ท่านโทรไปค้างชำระค่าใช้จ่ายมู่หลงหยางซั่วโกรธจนหน้าอกสั่นพยายามควบคุมความโกรธดีมากดีเยี่ยมอย่างน้อยก็อยู่ในพื้นที่ให้บริการแค่ค้างชำระค่าบริการฉันจะเติมเงินให้เองมู่หลงหยางซั่วโมโหเติมเงินจำนวนมหาศาลให้เบอร์โทรของฉันในตอนนั้นเองเสียงแจ้งเตือนข้อความดังมาจากห้องของนักรบค่าโทรศัพท์เติมเงินหนึ่งแสนหยวนเรียบร้อยแล้วประตูห้องของนักรบถูกผลักเปิดฉันรีบวิ่งเข้ามาด้วยความเร่งรีบพี่หยางซั่วไม่เจอกันนานฉันคิดถึงพวกนายมู่หลงหยางซั่วหน้าดำเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพุ่งมาหาฉันช่วงนี้แกหายไปไหนมาฉันกับน้องสาวรวมถึงผู้กำกับฉันและคณบดีติดต่อแกไม่ได้เลยพี่หยางซั่วใจเย็นใจเย็นความหุนหันคือปีศาจอย่ามัวเสียเวลาคืนค่าโทรศัพท์มามู่หลงหยางซั่วก็จะเย็นลงได้ง่ายจากนั้นฉันพูดสองสามคำก็ทำให้เขาสงบลงค่าโทรศัพท์หนึ่งแสนหยวนฟังดูเกินจริงแต่สำหรับคุณชายมู่หลงมันแค่ค่าอาหารมื้อเดียวหลังจากหายโกรธมู่หลงหยางซั่วจงใจพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเตือนครั้งนี้ฉันช่วยเติมค่าโทรศัพท์ให้ต่อไปอย่าเล่นหายอีกจำไว้ให้ดีเข้าใจไหมทัศนคติดีมากอ๋อช่วงนี้แกไม่ได้กลับไปอยู่กับพี่สาวที่บ้านเหรอทำไมตอนที่ฉันโทรหาแก มันขึ้นว่าอยู่นอกพื้นที่ให้บริการมู่หลงหยางซั่วถามถึงประเด็นสำคัญมู่หลงซินซินก็อยากรู้หันมามองฉันตอนที่พี่หยางซั่วโทรหาฉันอย่างบ้าคลั่งฉันน่าจะยังอยู่ในโกดังภูเขาสายฟ้านั่นที่ไหนก็ไม่มีในเขตบริการแน่ๆฉันได้แต่คิดในใจไม่กล้าพูดออกมาครุ่นคิดสักพักแล้วเปลี่ยนเรื่องซินซินวันนี้เธอสวยมากแต่มีขนต้นหลิวติดผมมาแผ่นหนึ่งฉันจะช่วยเอามันออกให้แล้วบนหน้าเธอก็เหมือนมีอะไรติดอยู่ฉันจะช่วยเอามันออกให้ด้วยฉันหาเหตุผลที่ดูสมเหตุสมผลได้เสมอเพื่อแตะต้องตัวมู่หลงซินซินมู่หลงหยางซั่วขมวดคิ้วแน่นกัดฟันพูดว่าเจ้าเด็กนี่เก่งจริงไม่เล่นหายก็มาจีบน้องสาวฉันมู่หลงซินซินไม่ได้ปฏิเสธเธอปฏิบัติกับฉันต่างจากคนอื่นทั้งสามคนคุยกันสักพักแล้วได้ยินเสียงประกาศเหลือเวลาสิบนาทีก่อนการแข่งขันจะเริ่มกรุณานักกีฬาทั้งสองฝ่ายเตรียมตัวและขึ้นเวทีเพื่อพิธีเปิดมู่หลงหยางซั่วจัดเสื้อผ้าหน้าตาจริงจังและหนักอึ้งซิงอยู่น้องสาวถึงเวลาขึ้นเวทีแล้วพี่ชายชุดกระโปรงของฉันขาดฉันจะไปเปลี่ยนชุดรีบไปรีบกลับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงเพราะกระโปรงของมู่หลงซินซินขาดเป็นรูส่งผลต่อความสวยงามเธอเตรียมไปเปลี่ยนชุดใหม่ซินซินเราเจอกันอีกแล้วเสียงหวานแหลมดังมาจากด้านหลังมู่หลงซินซินเซี่ยเหลียนต่อหน้าคนอื่นมู่หลงซินซินมักรักษาท่าทางเย็นชาดูเหมือนสาวงามเย็นชาที่ไม่สะทกสะท้านเมื่อเห็นสาวน้อยที่มีรูปร่างหน้าตาดีตรงหน้ามู่หลงซินซินแสดงสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจมู่หลงซินซินแสดงสีหน้าเปลี่ยนแปลงได้ยากมากในดวงตาเขียนคำว่าไม่คาดคิดชัดเจนน้องชายของเซี่ยจงนับว่าเป็นรองเพียงคนเดียวในระบบอำนาจของราชอาณาจักรหลงให้ความสำคัญกับเซี่ยจงอย่างมากเรื่องสำคัญของชาติล้วนปรึกษากับเขาซินซินไม่คิดว่าฉันจะมาแข่งด้วยใช่ไหมจริงๆไม่คิดคิดว่าการแข่งรอบชิงนี้คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อมีแค่เซี่ยไวอันไม่คาดว่าพี่น้องของเธอจะมาครบเซี่ยไวอันที่มู่หลงซิงซิงพูดถึงคือลูกชายคนโตของเซี่ยจงและเป็นพี่ชายของเซี่ยเหลียนพี่ชายถึงเราจะเป็นเพื่อนกันแต่บนเวทีฉันไม่ยอมอ่อนข้อให้เอรีเซี่ยเหลียนเป็นสาวหวานแต่ตอนที่พูดคำนี้ออร่าของเธอดูไร้กาจราวกับแม่มดเต็มไปด้วยความรุนแรงและความโหดเหี้ยมงั้นเจอกันบนเวทีมู่หลงซินซินเปลี่ยนชุดเสร็จเดินผ่านเซี่ยเหลียนไปในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเหลือเพียงเซี่ยเหลียนคนเดียวเซี่ยเหลียนเงยหน้ามองตัวเองในกระจกมุมปากสีแดงบิดเบี้ยวเป็นรอยยิ้มมู่หลงซินซิน เรื่องเมื่อตอนนั้นเพราะเธอทำให้ฉันถูกคนหัวเราะเยาะครั้งนี้ฉันต้องแก้แค้นพวกเขามาจากตระกูลใหญ่ในวัยเด็กก็เคยมีปฏิสัมพันธ์กันแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นเซี่ยเหลียนจัดแต่งหน้าเก็บอารมณ์แสดงรอยยิ้มหวานในสายตาคนอื่นเธอดูเหมือนสาวน้อยที่ไร้เดียงสาแต่ใจคนยากหยั่งถึงเซี่ยเหลียนเดินออกจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามีชายร่างสูงใหญ่รออยู่ชายคนนี้มีใบหน้าหล่อเหลาหน้าตาดีแต่สีหน้าดูน่าสะพรึงกลัวทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้พี่ชายฉันเตรียมตัวเสร็จแล้วเราไปขึ้นเวทีกันเถอะพี่ชายที่เซี่ยเหลียนพูดถึงคือเซี่ยไวอันในฐานะลูกชายคนโตของตระกูลเซี่ยเซี่ยจงทุ่มเททุกอย่างให้ลูกชายคนนี้บวกกับพรสวรรค์ของเซี่ยไวอันที่เหนือกว่าคนทั่วไปเขาจึงเป็นนักกีฬาที่ทุกคนชื่นชอบถ้าเซี่ยไวอันเล่นได้ตามปกติถือเป็นเครื่องมือสำคัญของชาติที่ได้รับการยอมรับผู้สืบทอดตำแหน่งที่ปรึกษาทหารแห่งราชอาณาจักรหลงในอนาคตถ้าจะโทษก็โทษโชคที่ไม่ดีที่ต้องเจอกับลูกชายของเซี่ยจง บนเวทีนี้ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้เกิดขึ้นในชั่วพริบตาโชคชะตาก็เช่นกันตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงเชียร์จากผู้ชมแล้วหลี่เย่ซวงหนิงก็พ่ายแพ้ให้กับคนจากเมืองเดียวกันเธอก็รู้ดีแต่ทุกคนอย่าลืมสบายใจได้ฉันอยู่ตรงนี้ใช่แล้วในตอนนี้วิทยาลัยมังกรเขียวและวิทยาลัยนกฟีนิกซ์แดงเริ่มการประลองอย่างเป็นทางการการแข่งขันยังไม่เริ่มเสียงพูดคุยในที่นั่งผู้ชมดังขึ้นเรื่อยๆในสายตาคนส่วนใหญ่เขาก็กำลังจ้องมองฉันอยู่แน่นอนว่ามีคนส่วนน้อยที่เชียร์ฉันแต่ไม่คาดคิดทั้งสองไม่ว่าจะเป็นสถานะหรือฐานะทั้งพลังและเล่ห์เหลี่ยมสีหน้าตกใจของพิธีกรเหมือนกับใบหน้าของผู้ชมหนึ่งแสนคนตามหลักแล้ว นักกีฬาคนสำคัญมักถูกเก็บไว้รอบหลังแต่การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจเซียไว้อันก้าวขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมในขณะที่ฉัน เตรียมตัวเผชิญหน้ากับเขาด้วยจิตใจที่สงบนี่คือช่วงเวลาที่โชคชะตานำพาจากมุมมองภายนอกไม่ว่าจะเป็นตัวตนหรือสถานะความแข็งแกร่งหรือกลยุทธ์ทั้งสองมีช่องว่างราวหุบเหวรวมถึงไฟนรกและสายฟ้าเมื่อสวมชุดคลุมสีดำและสวมหน้ากากผีเธอก็กลายเป็นตำแหน่งกรรมการทางซ้ายของเซี่ยจุนสือเซี่ยกวนหลานถ้าฉันจำไม่ผิดเด็กคนนี้ชื่อเซียวซิงหยูคนรับใช้ข้างๆพยักหน้าเซี่ยไว่อันและเซี่ยเหลียนพี่น้องก็เช่นกันท่านจำไม่ผิด ในรอบแรกของการแข่งขันตามการเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้าที่มืดครึ้มก็จะเปลี่ยนสีตามไปด้วยพอดีเมฆดำบังดวงอาทิตย์ท้องฟ้าก็พลันมืดลงทันทีถ้ารอบชิงเขาต้องเจอกับลูกชายของเซี่ยจงเรื่องราวจะน่าตื่นเต้นฉันพูดถูกไหมยินดีต้อนรับสู่ทีมเว่ยอันของเรามีชายวัยกลางคนหน้าตาดีดวงตาของเขาสีเทาอมขาวเซี่ยเว่ยอันและเซี่ยเหลียนก็เช่นกันนี่คือยีนกลายพันธุ์เฉพาะของตระกูลเซี่ยสีตานี้ไม่คงที่เปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ พอดีเมฆบดบังดวงอาทิตย์ท้องฟ้ามืดลงทันทีสีตาของชายคนนั้นเปลี่ยนจากเทาขาวเป็นน้ำเงินเข้มไม่มีใครสั่นคลอนได้เซียวซินและเฉินเสวียมีพรสวรรค์เทียบเท่าถ้าได้เจอกับเว่ยอันของฉันจะต้องเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมผู้เล่นที่เลือกเซียเว่ยอันความแข็งแกร่งถึงระดับนักยุทธศาสตร์ชั้นยอดเซียจงทุ่มเททุกอย่างให้กับลูกชายคนนี้ไม่ได้อยู่แค่บนเวทีของเหล่าดาวรุ่งแต่ยังรวมถึงผู้ยิ่งใหญ่ในที่นั่งกรรมการตราบใดที่เซียเวียอันเล่นได้ตามปกติและสุดยอดนักยุทธศาสตร์เซียจงวิทยาลัยชิงหลงก็มีความสามารถไม่แพ้กันไม่มีใครสั่นคลอนได้ความแตกต่างของรอบชิงปีนี้คือ ลูกชายและลูกสาวของเซี่ยจงลงแข่งด้วยเซี่ยเว่ยอันในฐานะลูกชายคนโตเซี่ยจงทุ่มเททุกอย่างให้เขาด้วยพรสวรรค์ที่เหนือกว่าคนทั่วไปเขาคือผู้เล่นที่ทุกคนชื่นชอบถ้าเซี่ยเว่ยอันเล่นได้ตามปกติเซียวซิงวี่คือนักสู้ที่มาแรงที่สุดปีนี้อาจจะสร้างปัญหาให้กับอัจฉริยะแห่งตระกูลเซี่ยก็ได้ถ้าจะโทษก็โทษโชคที่ไม่ดีที่ต้องเจอกับลูกชายของเซี่ยจงบนเวทีนี้ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้เกิดขึ้นในชั่วพริบตาโชคชะตาก็เช่นกันเซี่ยเวียอันสามารถนำวิทยาลัยจูฉูคว้าแชมป์หลี่เย่ซวงหนิงก็พ่ายแพ้แต่ไม่คาดคิดว่าแต่ทุกคนอย่าลืม กลับเป็นนักสู้มือหนึ่งของพวกเขาเซี่ยเหวยอันใช่แล้วเหมือนใบหน้าของผู้ชมสิบหมื่นคนเลยตามสมควรแล้วบนเวทีรอบชิงที่สถานการณ์ตึงเครียดเช่นนี้ควรเก็บเอสไว้เป็นคนสุดท้ายจึงจะเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดเชเวียนแน่นอนคือดาวเด่นของวิทยาลัยจูความแข็งแกร่งของเขานั้นเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างเซี่ยเหลียนและตงฟางฉิงแต่วิทยาลัยจูเชอร์ก็ไม่เล่นตามกติกากลับเลือกส่งเอสออกมาในรอบแรกของการประลองมู่หลงหยางซั่วยืนอยู่บนเวทีด้วยสีหน้าตกตะลึงเห็นได้ชัดว่าเอสของเซี่ยเว่ยอันทำให้เขาคาดไม่ถึงเดิมคิดว่าฉันจะได้เจอกับตงฟางฉิงโยหรือเซี่ยเหลียนไม่คิดว่าตั้งแต่เริ่มต้นจะเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งรอยยิ้มบนใบหน้าของมู่หลงหยางซั่วหายไปในทันทีทั้งตัวของเขาดูจริงจังขึ้นใต้เวทีในเขตเตรียมตัวมู่หลงซิงซิงมองด้วยสายตาเฉียบคมพี่ชายของฉันมักจะเป็นคนหลงตัวเองเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมากฉันพยักหน้าใช่แล้วพี่หยางซั่วปกติมั่นใจมากแต่ตอนนี้สีหน้าของเขาเหมือนกำลังเผชิญศัตรูตัวฉกาจความแข็งแกร่งของเซี่ยเว่ยอันเป็นที่รู้กันดีมู่หลงหยางซั่วที่หลงตัวเองขนาดนี้เมื่อเผชิญหน้ากับเซี่ยเว่ยอันเขายังรู้สึกไม่มั่นใจพี่หยางซั่วซูซูมู่หลงหยางซั่วหันกลับมามองเห็นฉันที่โบกแท่งไฟให้กำลังใจใต้เวทีและมู่หลงซินซินที่มีสายตาแน่วแน่ถึงคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งแต่ฉันเป็นลูกชายของนายพลกองทัพเรือแห่งราชอาณาจักรหลงจะให้เสียหน้าต่อหน้าเพื่อนและน้องสาวได้ยังไงสายตาของมู่หลงหยางซั่วกลับมามุ่งมั่นเริ่มเรียกใช้พลังเซี่ยเว่ยอันดูสงบมากเขาขยับริมฝีปากเล็กน้อยมู่หลงหยางซั่วงงอะไรจบแล้วตั้งแต่วินาทีที่ฉันก้าวขึ้นเวทีการแข่งขันนี้จบแล้วเซี่ยเว่ยอันนายหมายความว่ายังไงฉันจะจัดการพวกนายทั้งสามคนการพูดจาข่มขู่เป็นส่วนสำคัญก่อนการแข่งเริ่มคำพูดของเซี่ยเว่ยอันนั้นรุนแรงสุดขีดพิธีกรมองความตื่นเต้นโดยไม่กลัวเรื่องใหญ่ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมเซี่ยเว่ยอันปล่อยคำข่มขู่และจะจัดการด้วยพลังเพียงคนเดียวแต่สามคนจากวิทยาลัยชิงหลงก็ไม่ยากที่จะเห็นเซี่ยเว่ยอันมุ่งมั่นคว้าแชมป์ฉันก็เชื่อว่าเขามีความสามารถนั้นคำพูดเดียวของเซี่ยเว่ยอันจุดไฟให้บรรยากาศในสนามกีฬาอะไรคือรอบชิงการปะทะที่เต็มไปด้วยกลิ่นดินปืนนั่นแหละคือรอบชิงที่แท้จริงเซี่ยเว่ยอันนายอาจจะโอหังได้แต่นายอย่าหวังว่าจะครองตำแหน่งในฐานะผู้นำทีมมู่หลงหยางซั่วเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นคือการรักษาศักดิ์ศรีของการต่อสู้ครั้งแรกของวิทยาลัยชิงหลงการแข่งขันกำลังจะเริ่มกรุณานักกีฬาทั้งสองฝ่ายเรียกสัตว์เลี้ยงของตนบนที่นั่งกรรมการซ่งกวนหลานและเชจูดูเหมือนจะไม่ได้สนใจเวทีระหว่างขุนนางและเจ้านายคู่นี้กำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนยังไม่พบตัวตนของชายชุดดำงั้นเหรอข้าได้สั่งให้ส่งนักบวชเงินทั้งหมดออกไปสืบหาเบาะแสของชายชุดดำอย่างลับๆแต่ตอนนี้ยังไม่มีผลคนในชุดดำโจรกรรมและฆ่าฟันทำให้กองบัญชาการกองทัพเรือวุ่นวายยังหนีรอดจากมืออู่กวนหลานนี่เป็นเรื่องใหญ่พอจะสั่นสะเทือนทั้งชาติแต่กลับถูกอู่กวนหลานปิดบังข่าวไว้คนทั้งชาติไม่รู้เรื่องนี้ชายชุดดำเป็นหัวข้อต้องห้ามเซี่ยจงขมวดคิ้วริมฝีปากแยกออกพูดถึงจักรพรรดินีใหญ่ชายชุดดำมีภูมิหลังที่ไม่ชัดเจนความแข็งแกร่งไม่ชัดเจนตัวตนไม่ชัดเจนคนอันตรายเช่นนี้ต้องกำจัดให้เร็วที่สุดอุกวนหลานถอนหายใจหมอนั่นมาไวไปไวจะจับเขาได้ง่ายๆได้ยังไงเซี่ยจงเงียบไปชั่วครู่แล้วพูดออกมาด้วยความตกใจจักรพรรดินีใหญ่ท่านเคยได้ยินคำว่ามืดใต้ตะเกียงไหม เซี่ยจงวิเคราะห์ต่อมีความเป็นไปได้ไหมที่ชายชุดดำมีสองตัวตนเมื่อสวมชุดดำและหน้ากากผีเขาคือชายชุดดำเมื่อถอดชุดดำและฉีกหน้ากากเขาอาจเป็นคนธรรมดาในเมืองเล็กๆหรืออาจเป็นขุนนางที่มีอำนาจสูงอุกวนหลานในชานเมืองดูแข็งทื่อหันมองเซี่ยจงการวิเคราะห์ของเจ้ามีเหตุผลแต่ถ้าตามที่เจ้าว่าเจ้าก็อาจเป็นชายชุดดำได้เช่นกันจักรพรรดินีใหญ่พูดล้อเล่นข้าไม่ใช่แน่นอนแต่ท่านต้องระวังคนรอบตัวที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยข้างกายของซ่างกวนหลานเต็มไปด้วยขุนนางชั้นสูงเช่นนักยุทธศาสตร์เซี่ยจงเช่นผู้ที่เขาฝึกฝนเองเพื่อเข้าสู่สมาคมจิตวิญญาณจักรพรรดิหรือนายพลทั้งสามทัพบกเรืออากาศซ่างกวนหลานอี้ซิงจงเธออาจสงสัยทุกคนรอบตัวแต่ตอนนี้เธอไม่มีทางสงสัยอาจารย์กฎหมายระดับสองของสถาบันชิงหลงไม่ว่าใครถ้าไม่มองจากมุมมองของพระเจ้าก็ไม่มีทางเชื่อมโยงชายชุดดำที่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินในกองทัพเรือเชื่อมโยงกับนักศึกษาใหม่ของสถาบันชิงหลงตอนนี้เขาไม่มีเหตุผลสงสัยฉันตัวเล็กๆคนนี้ฉันน่าจะปลอดภัยใต้เวทีสายตาของฉันแอบมองซ่างกวนหลานที่นั่งอยู่บนที่นั่งกรรมการเป็นครั้งคราวน้องชายเธอจริงใจกับฉันเธอกำลังเล่นเกมสมองกับฮองเฮานี่เป็นเรื่องที่พูดทีหลังในตอนนั้นบนเวทีพร้อมเสียงระฆังใสก้องมู่หลงหยางซัวมีนกขนาดยักษ์ย้ายบินวนเหนือศีรษะใต้เวทีขณะที่ฉันตะโกนให้กำลังใจมู่หลงหยางซัวฉันไม่ลืมเปิดใช้ตาแห่งเทวะแผงข้อมูลช่วยเหลือพายุฝนฟ้าคะนองฉันเห็นทุกอย่างชัดเจนนึกออกว่าการช่วยเหลือสายฟ้าก็มีเส้นทางวิวัฒนาการที่ซ่อนอยู่เพื่อเห็นแก่พี่หยางซัวที่เป็นพี่น้องกับฉันต้องหาโอกาสช่วยเขาในโลกนี้คนที่สามารถปลุกสายเลือดซ่อนของสัตว์เลี้ยงมีเพียงฉันผู้เป็นราชาแห่งการโกงการต่อสู้กำลังจะเริ่มฉันจับคางวิเคราะห์ข้อได้เปรียบของการช่วยเหลือสายฟ้าคือการโจมตีความเสียหายระเบิดสูงและความเร็วโจมตีกับเคลื่อนที่ก็เร็วมากสัตว์เลี้ยงประเภทนี้หากต้องการชนะบนเวทีกุญแจคือสามนาทีแรกถ้าสามนาทีแรกไม่สร้างความได้เปรียบหลังสามนาทีจะเผยจุดอ่อนด้านความทนทานและพลังที่ด้อยฉันวิเคราะห์ต่อเงยหน้ามองเงาหลังของมู่หลงหยางซัวแล้วสายตาเลื่อนไปที่เซี่ยเว่ยอันคนนี้เป็นลูกชายของเซี่ยจงดูเหมือนเป็นคนลึกลับและจัดการยากเซี่ยจงคือที่ปรึกษาทหารอันดับหนึ่งของอาณาจักรมังกรพร้อมกันนั้นเขาคือหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศที่เป็นนักยุทธศาสตร์ชั้นยอดลูกชายของคนใหญ่คนโตเช่นนี้ความแข็งแกร่งและพรสวรรค์ย่อมไม่ธรรมดาอีกด้านหนึ่งพร้อมเสียงคำรามดังสนั่นเสียงของสัตว์สามเผ่าพันธุ์ดังก้องท้องฟ้าเซี่ยเงาดำขนาดมหาศาลปรากฏข้างเซี่ยเว่ยอันรูปกายเหมือนม้าศึกที่แข็งแกร่งกีบเท้าลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีน้ำเงินเข้มไหล่ของมันมีสามหัวงอกออกมาสามหัวนี้แตกต่างกันตรงกลางเป็นหัวเสือด้านซ้ายเป็นหัวหมาป่าด้านขวาเป็นหัวเสือดาวโอ้สัตว์เลี้ยงอะไรกันเนี่ยดูเหมือนฉันจะตีตื้นเขินเกินไปฉันไม่เคยเห็นสัตว์เลี้ยงแบบนี้สามหัวคือเสือหมาป่าและเสือดาวแต่ร่างกายเหมือนม้าศึกโบราณกีบเท้ายังลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีน้ำเงินนี่มันสุดยอดจริงๆพิธีกรก็ตะลึงเขาไม่เคยเห็นสัตว์เลี้ยงแบบนี้โชคดีที่ทีมงานหลังเวทีให้คำตอบจออิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่เหนือเวทีแสดงแผงข้อมูลชื่อเทียนมอลานเยี่ยนสัตว์ระดับขั้นสามรูปแบบเติบโตสายเลือดตำนานคุณภาพสายเลือดเทียนมอพรสวรรค์ยีนเทียนมอลดค่าพลังโจมตีของศัตรูในระยะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็ว เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ ระบบพลังพิเศษ และนี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆของมัน แต่ก็ทำให้ทุกคนตะลึงและทึ่ง สายเลือดเทียนมอโวยสนามแข่งของการแข่งขันซูเปอร์สตาร์ใหญ่ ปรากฏการเปิดจองสายเลือดปีศาจสวรรค์เซียไว้อันซ่อนลึกจริงๆ รอบแรกของการแข่งขัน ไม่เห็นเขาใช้สัตว์ร้ายตัวนี้ ลดพลังโจมตีและความเร็วของศัตรูในระยะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเกินไปแล้ว เป็นการเสริมพลังที่ยอดเยี่ยม สายเลือดปีศาจสวรรค์เป็นสายเลือดคุณภาพตำนาน สัตว์เลี้ยงที่มีสายเลือดนี้หายากมาก โดยปกติจะอุทิศให้กับชายแดนเหนือของอาณาจักรมังกร นอกเหนือจากภูเขาน้ำแข็งสายเลือด ไม่ต้องสงสัยสำหรับตระกูลนักยุทธศาสตร์ทั่วไปแทบไม่มีโอกาสได้ไปยังภูเขาน้ำแข็งสายเลือดเพื่อถอดหน้ากาก แต่นักยุทธศาสตร์ชั้นยอด ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเขาไปมาได้อย่างอิสระ ดูเหมือนว่าพ่อคนนี้เพื่อลูกชาย ไปยังสถานที่อันตรายนั้น จับจองสายเลือดปีศาจสวรรค์มาได้หนึ่งตัว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันยืนใต้เวที สีหน้าเคร่งขรึม ตาแห่งเทวะ สามารถมองทะลุข้อมูลทั้งหมดของสัตว์ปีศาจสวรรค์ปีกฟ้า รวมถึงข้อมูลที่ซ่อนอยู่ ยุคนี้ยังคงเป็นยุคที่พึ่งพาพ่อ ไม่ต้องพูดถึงพรสวรรค์ของเซี่ยเว่ยอัน ใครมีพ่ออย่างเซี่ยจง ได้รับทรัพยากรสุดยอดเช่นนี้ก็กลายเป็นผู้แข็งแกร่งได้ มู่หลงซินซินกัดริมฝีปาก พี่ชายของฉันตกอยู่ในอันตราย ฉันโอบไหล่มู่หลงซิงซิงเพื่อปลอบ ซินซินอย่าเพิ่งสรุป ฉันคิดว่าพี่หยางซั่วยังมีโอกาส มู่หลงซิงซิงส่ายหัว เซี่ยเหวยอันเรียกสัตว์ปีศาจสวรรค์ปีกฟ้า ความตั้งใจของเขาชัดเจน ฉันไม่มีอะไรจะแย้ง นั่นคือความจริง ถ้าเซี่ยเว่ยอันไม่มีเจตนาอื่น ในรอบแรกของการแข่งขัน ทำไมไม่ใช้เทียนมลันเยี่ยนสัตว์ ความตั้งใจของหมอนี่ชัดเจน เขาต้องการสั่งสอนพี่น้องมู่หลง ฉันคิดเร็ว ทันทีที่รู้สึกถึงความผิดปกติ อดไม่ได้ที่จะถาม ซินซินพี่น้องสองคนของเธอ มีเรื่องบาดหมางกับตระกูลเซี่ยหรือเปล่า มู่หลงซินซินแปลกใจเธอรู้ได้ยังไง แน่นอนว่ามีปัญหา รีบเล่าฉันชอบฟังเรื่องซุบซิบ มู่หลงซินซินสีหน้าเคร่งขรึม ฉันรีบแก้ตัว ซินซิน ฉันหมายถึงอยากรู้ว่าพวกเธอมีเรื่องอะไรกัน มู่หลงซินซินจมอยู่ในความทรงจำ เห็นผู้หญิงคนนั้นไหม ฉันมองตามนิ้วที่มู่หลงซินซินชี้ นั่นไม่ใช่น้องสาวของเซี่ยเว่ยอันเซี่ยเหลียนเหรอ ตอนเด็กๆ ฉันกับเธอมีเรื่องไม่ลงรอยกัน มู่หลงซินซินยังไม่ทันเล่ารายละเอียดฉันก็ชะงัก เซี่ยเว่ยอันเซี่ยเหลียน และเซี่ยจง รูม่านตาของครอบครัวนี้ดูไม่ปกติ ผ่านตาแห่งเทวะ ฉันเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ละครยิ่งตึงเครียดถึงขีดสุด เทียนมลันเยี่ยนสัตว์ปรากฏตัวทำให้ทุกคนประทับใจ ขณะที่ทุกคนจดจ่อ ตอนอยู่บนตัวเทียนมลันเยี่ยนสัตว์ ฉันสังเกตเห็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยเว่ยอันหรือเซี่ยเหลียน หรือเซี่ยจงที่นั่งสูงบนที่นั่งกรรมการ สีม่านตาของทั้งสามคน เปลี่ยนไปตามความเข้มของแสงแดด ถ้าไม่ใช่ตาของตระกูลเซี่ย นั่นเรียกว่าสีต่างแต่เหมือนกัน เป็นลักษณะทางพันธุกรรมของตระกูลเซี่ย ฉันถามต่อ สีต่างแต่เหมือนกัน มันต่างจากม่านตาคนทั่วไปยังไง ไม่ต่างกันมาก แค่สีที่เปลี่ยนไปเท่านั้น หลังจากได้ยินคำตอบของมู่หลงซินซิน ฉันยืนยันเรื่องหนึ่ง คนทั่วไปรู้แค่สีต่างแต่เหมือนกัน แต่ไม่รู้ถึงความลึกลับของมัน ความมหัศจรรย์ของม่านตานี้ ฉันเปิดตาแห่งเทวะ สามารถเห็นข้อมูลสถิติของสีต่างแต่เหมือนกัน ม่านตานี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสีตามแสงแดด มันยังสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรู คาดการท่าโจมตีและการโจมตีของศัตรูได้ พูดให้ชัดคือ นี่คือตาของสัตว์ร้ายใจฉันสั่นสะเทือนเป็นครั้งแรกที่เห็นตาของสัตว์ร้ายในร่างมนุษย์ร่างมนุษย์ตาสัตว์ร้าย ผสานกันอย่างสมบูรณ์แล้วนี่คือมนุษย์หรือสัตว์ร้ายกันแน่ความคิดฉันซับซ้อนและมักจะคิดฟุ้งซ่านยิ่งทำให้คิดไปไกลได้ง่ายขึ้นถ้าแปลงร่างเป็นมังกรดำในรูปแบบมังกรดำไว้ในร่างของเธอเมื่อปีนั้นมันเป็นเรื่องของผีเสื้อโดยแท้เป็นสาขาหนึ่งของเผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายในโลกนี้เป็นขุนนางที่ชางกวนหลานให้ความสำคัญที่สุดมีพันธุกรรมสัตว์เด็กพิเศษขุนนางทั้งสองนี้เกี่ยวข้องกับสัตว์ร้ายฉันขมวดคิ้วทันทีเป็นรูปตัวความคิดวุ่นวายแต่จับต้นชนปลายไม่ถูกดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ชางกวนหลานตระกูลเซี่ยนี้ต้องเกี่ยวข้องกับสงครามปราบมังกรเมื่อครั้งนั้นอย่างแน่นอนแต่ด้วยพลังของฉันในตอนนี้ยังไม่ควรไปยุ่งกับคนใหญ่คนโตเหล่านี้มากเกินไปการพัฒนาอย่างรอบคอบเทคระหว่างการแข่งขันบนเวทีสไตล์การต่อสู้ของฉันนั้นไร้ขีดจำกัดวิธีการต่อสู้ที่เลือกใช้กล้าได้กล้าเสียมากแต่เมื่อถึงเรื่องความปลอดภัยในชีวิตฉันระวังตัวยิ่งกว่าใครเมื่อพลังของตัวเองยังไม่เพียงพออย่าไปอยากรู้ความลับของคนใหญ่คนโตฉันรู้ดีว่าความอยากรู้อยากเห็นฆ่าแมวได้การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นผู้ตัดสินเป่านกหวีดการประลองบนเวทีเริ่มอย่างเป็นทางการในตอนนี้การแข่งขันที่ไม่ยุติธรรมเริ่มขึ้นมู่หลงหยางซั่วไม่มีทางเลือกข้อได้เปรียบของการช่วยเหลือด้วยพายุฝนฟ้าคะนองก็มีจำกัดแค่สามนาทีแรกเขาต้องพยายามบุกก่อนภายใต้การผลักดันของลิลลี่การช่วยเหลือด้วยพายุฝนฟ้าคะนองทะยานขึ้นสูงดิ่งลงจากที่สูงร่างกายกลายเป็นหอกสายฟ้าพิธีกรตะโกนเสียงดังมู่หลงหยางซั่วลงมือก่อนตั้งแต่เริ่มการช่วยเหลือด้วยพายุฝนฟ้าคะนองก็แสดงผลงานเด่นออกมาหอกสายฟ้าฟากฟ้าหอกสายฟ้าทะลวงอากาศที่หนาแน่นพุ่งตรงไปด้วยพลังมหาศาลเซี่ยไว่อันไม่มีสีหน้าเปลี่ยนแปลงแค่ให้สัญญาณกับเทียนหมอลานหยานจื้อเท่านั้นพิธีกรตะโกนด้วยความตื่นเต้นเกิดเหตุการณ์น่าตกใจบนเวทีเซี่ยไว่อันไม่แม้แต่จะใช้พลังวิญญาณเขาเจตนาคือให้เทียนหมอลานหยานจื้อรับแรงโจมตีนี้โดยตรงหอกสายฟ้าสี่แทงเข้าที่กองกำลังสำรองของเทียนหมอลานหยานจื้อแต่กระแสไฟฟ้าลดลงสองในสามทันทีพายุฟ้าผ่าเข้าช่วยเปิดเผยต้นแบบแสงไฟบนตัวมันก็มืดลงมากหลังจากการระเบิดผู้ชมจ้องมองไปที่กลางเวทีด้วยตาโตคางของพิธีกรแทบร่วงตะโกนว่านี่มันเหลือเชื่อ